สวัสดีครับทุกคนครับในคลิปนี้เนี่ยพวกเราไม่ได้มาตามล่าหาตี้อินเดียแต่อย่างใดนะแต่พวกเราจะมาเล่น อาร์ พี จี ใน part ที่สองเออพี่ทำไม part แรกกับ part ที่สองเนี่ยมันห่างกันจังอะก็อยู่ๆคิดได้นะว่าอยากเล่น อาร์ พี จี ก็เลยอะเดี๋ยวทำเป็น part ที่สองซะเลยโอเคก่อนไปรับชมคลิปเนี่ยก็เอาฮาเหมือนเดิมนะทุกคนหวังว่าทุกคนเนี่ยจะรับชมคลิปอย่างมีความสุขนะฮะไปฮะเดี๋ยวเราไปลุยกันดีกว่า ใช้ skill กับ อาร์ พี จี
เออ
จบจบ
ร้องไห้
เออร้องไห้เลยอย่างเงี้ย
เออไม่ต้องร้อง
ใครจะทำ เชิญ ไม่ไหว
น้องเนียเรียนเชิญน้องเนีย
ตอนเนี้ยเทพ
เฮ้ยเออเออเอกหนีไป
อ่า
<chuckles> มันจะตาย
ตีหนึ่งเฮ้ยนี่มันจะลุกแล้วพี่มันจะลุกแล้วมันลุกแล้ว
เออนี่ ไอ้พูไอ้พูลุก
ทำไม
เออนี่นี่มันจะโผล่มายิงมันจะโผล่มายิงพี่เจพี่เจยิงมันพี่เจ
ระเบิด
หมดแล้ว
ตายห่าเอ้า
มัน โดดหนี ไปหมดแล้ว <chuckles> แล้วโดดหนีไปหมดแล้ว
<laughs>
แล้วแบบ แบบในจอผมนี่คือแบบสลายโต๋อะ
เย้กะยิงระเบิดไปเอ้ยให้มันแบบเออ
มันจะโผล่มาแล้ว อะไรอย่างเงี้ย เออ ไม่ มันลงตึกครับ
โอ้ย
กะกะว่ามึงโผล่มามึงตุยแน่
Nope. ช่วยแล้วมาช่วยแล้วพี่มาช่วยแล้ว
เฮ้ยอะไรอะไรลงอะไร
เอ้
พี่เจ
จะลง
ย
พี่เจผมมาช่วยแล้วพี่เจประกอบ
ตายแล้ว
ครับ
ข้างบนข้างบน
มันเอามีดมาไล่ฟันอะไรเนี่ยก็แย่
ไอเด็กเฮียมึงฟันกู
<laughs> แหละ
สองโบะหน้าแม่งเลยอยู่ไหนกันหมดเนี่ยมีอดอปยัง
หน่วงมากเลยอ่ะโอ้ย
ยัง
อืม
เอ๊ะ เอ๊ ๆ ๆ ๆ
ฮะ
Airdrop อีกลูกไปเรียกแบบ
ได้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 
ผมได้ยินเสียงอะไรอ่ะ
โดดลงมาแล้ว
จะตายแล้วจะตายแล้วจะตายแล้วทีละ
นี่ไง
ฮ่าฮ่าอาร์พีจี
เอ้า
อย่าลืม
นี่ได้มาแล้วพีจี
จะโหลด
<laughs>
ไปไหนแล้ววะ
เออเป็นยังไงวะเนี่ยเอ้ยไอ้ดรอปอยู่นู่นยังไม่ถึง
เอ้ยเอ้ยฝั่งนี้ฝั่งนี้เออโน
ยังไม่ถึง
ตายหาหมด
เอ๊ ๆ ๆ ตัง เอ๊ ตัง อาร์ พี จี ลูก รอบ
ไอ้แล้ว
Airdrop เรียกอะไรวะ
โอ้ยไฟตก
เอากระสุนหมดอ่ะ
เอาเฮ้ยจรวดจรวดฉันเอ้าไอเอก
จรวดกู
<laughs> แย่งกันเฉยเลย
จรวดมันก็อยู่นี่ไง
อ๋ออาร์ พี จี กูยังไม่ได้เลย ขึ้นขึ้นก่อนขึ้นขึ้นก่อน
จรวด จรวดใกล้บ้านฉัน ทำไมมันเก็บไม่ได้
ขอไปเอา อาร์ พี จี ก่อนทุกคน
คนที่ไม่เหลี่ยมน่าจะหยิบไม่ได้
<chuckles> ทำไม อาร์ พี จี หัวของเองมันม่วงอย่างเงี้ย <chuckles> อาร์ พี จี หัวของเองมันม่วงวะของกูมันสีทองปกติอะทำไมของเองมันหัวม่วงวะ
มันเหมือนเจ้าของหรือเปล่า
กูก็ไม่รู้ กลัวสีชมพูมาเนี่ยว่ะ
เออมันหายแล้วโอเคมันบั๊ก
โอ้ ตรงนี้เพียบเลยทุกคน
แล้ว
มาร์คม่วงอ่ะ
เหมือนเจ้าของหรือเปล่า
ไปเลย
นี่แปลก
แล้วเอาไปจีร้อยล้านเมตรอ่าไม่โดน
เหี้ย เริ่มอยู่ข้างบน
ไอ้ตรงถนนตรงถนนพี่เจด้านซ้ายพี่เจพี่เจ
เห็นแล้วเห็นแล้ว
พี่เจมันไปไหนแล้วพี่เจ
เออมึงโดน เอียมไปไหนแล้ววะ
เอ้ยมันอยู่ในบ้านพี่เจมันอยู่ในบ้าน
เอ้ย เห็นแล้วเห็นแล้ว นี
อยู่ข้างบนอยู่ข้างบนอ่ยู่ข้างบน
โดนเลย
เอ้า
ๆเอ้ามันตายแล้วเหรอ
อ่ะ
เอ้ย มันโดน มันโดดไปไหนวะ
ตายไงวะเหี้ย
ใครมันยิงข้างบนวะ
ขโมยขโมยขโมย
อืม
หลบหลบหลบหน่อยเฮ้ยใครวะ
อืมอืม
เขายิงไง
อ้า อ้าโดนวอลอ้า
อ่าเม็ดเป็นบอมบอม
อืม อืม
ทำไมมา target ล็อกออนเนี่ยกูวะ ไม่ยืนนั่งหลายคน
โอ้ย โอ้ย
เฮ้ยอย่าให้พี่เจตาย
กูจะตายแล้วช่วยด้วย
อย่าให้พี่เจตาย พี่เจตังค์เยอะ
อ่า กระสุนไม่มี
เอ๊ะนิ่งไว้พี่เจมา
เฮ้ย มึงเป็น
โอ้
แล้วพี่เจ
ใครเนี่ย
โอ้มันยิง มันยิงมา เออ
เออตาย
เออ พี่จุบได้ พี่จุบได้ เล่นเลย เล่นเลย พี่จุบได้ข้างหลัง
ไปแล้วพี่เจ
ข้างหลัง เอ้ยเอ้ยหลบหลบกูหลบอยู่ เอ้ยเอ้ยเอ้ยอย่าให้มันฆ่าพี่ เออ ตายจนได้
ไปแล้วพี่รออีกก่อน
เอ้ย
เดี๋ยว
Enemy hit.
เหี้ยจะตายตายจะตายเองยิงเองจะตายเอง
จุ๊บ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  เอ๊ะ
เฮ้ยมันโดดลงไปแล้ว อยู่นี่
อยู่แล้วพี่อยู่แล้ว
เฮ้ยโอ้โอ้ ตาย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 
กูกำลังขึ้นไปกูกำลังขึ้นไปเฮ้ยกูโดนข้างๆยิงกูโดน
กัดปลอม
เออ
ข้างๆยิง
แล้วผมกัดปลอมแล้ว
เออใจเย็น
กูขึ้นมาบนไม่ได้
อยู่ไหน อยู่ไหนมันอยู่ไหน
ๆนิ่งไว้นิ่งไว้
เอ้ยมันอยู่ข้างบนนี่
เนี่ยนะ มักแดงมักแดง
เออตายห่าซะมึง
อ๋อเฮ้ย sniper sniper mark ฟ้า
โอ้ย
อยู่แล้วพี่เจอยู่แล้ว
ก็มันยิงมาไม่หยุดเลย นั่นแหละ sniper อะ
ว้ายที่นี่ก็ยิงจังเลย
ไม่มีกระสุนนะ กระสุนหมดหมดหลังตูด
ซื้อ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 ข้างล่างร้านค้า
ด้านล่างก็มีคน
มาช่วยแล้ว
เออตายห่า
โดนโดนโดน
เออขอซ้ำนะ
เอาไงดีอะตอนนี้เราต้องเคลื่อนที่เราต้องเคลื่อนที่
เดี๋ยวจะได้เกาะจังเลย
โอ้
มาร์คมาร์คเขียวมาร์คเขียว
โอ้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 
ขอซื้อเกาะหน่อยแล้วกัน เดี๋ยวอยู่ไม่ได้
โอ้มันยืน มันลงมาแล้วมันลงมาแล้วมันลงมาแล้วเร็วเร็วเร็ว
ไหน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 
ข้างหน้า
เดี๋ยวสั่ง
เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
ไปเลยระเบิด
เออเออ อาร์ พี จี
เอ้ยด้านหลัง
แปดร้อยล้านโวลต์แปดร้อยล้านปีแสอะไรวะ
ไป
อ้าวหายไปไหนหมดเนี่ย
เอ้ยช่วยด้วย
มันวิ่งหนีวงแตก มันอยู่ไหนแล้ววะ มันหนีเร็วจัง
มึงเข้าไปเหรอ
เอ้า
เอ้ย
ไหนวะ
ยู วี นะ นี่ไง
เอ้ย
วิ่งออกไปแล้ว
พี่กลับมาพี่กลับมาพี่กลับมาเดี๋ยวเอกโดน
กูก็จุกไปอย่างนี้เลยกระสุนกูก็ไม่มี
เอวิ่งมา
เอ๊ะอยู่ไหน เฮ้ยข้างบนนี้ข้างบน
โอ้ยใครมันยิงกู
มันหมุนตะลิงตายเลย
เจ๊ผมโดนยิงจากไหนไม่รู้ มันยิงผมอยู่มันสไลด์ผมอยู่พี่
อืมวิ่งขึ้นมา
เอ้ย มันยิงมาจากไหนวะ
ยอดเลย
อ๋อเห็นแล้วไอ้เหี้ย
โดนพี่โดน
เออ
โดนตอนเนี้ย
เออตายห่าไปมึง
กระสุนหมดอ่ะ เรียกเรียกราคาให้หน่อยเรียกราคาให้หน่อย
มึงตายห่าไป
เห็นแล้ว
มีแต่
แล้ว
ด้านบนด้านบน
เห็นแล้วนะพี่เจเห็นแล้ว
มีอยู่ข้างล่างอีกตัวหนึ่งเฮ้ยเฮ้ย
โดนนัดนึง
นี่แน่
เวลิกรูดเวลิกรูด
เอ้ยช่วยด้วย
พี่เจไม่มีกระสุนพี่เจ
อ่า ข้างบนข้างบนสามตัว
ใครมีตังค์ไหม ใครมีตังค์ปะ
A few moments later.
โอเค
โอ้ย
เอ้าซื้อไม่ติดว่ะโอ เค
ไม่โดนแล้ว
ไม่โดนเลยมันไกลเกิน
โดดลงแล้ว
ไปกันต่อ ไปทวงคืน อาร์ พีจี
เออต่อ
พี่เจแล้ว
อุ้ยโดนโดนโดน ด้านบนด้านบน
ไม่มีไม่มีครับไม่มี
โดดหนี
นี่มาฟ้าอยู่ข้างในรูอยู่ข้างในรูตอนนี้ยัดเลย
เอ้ยขึ้นดิ เออ
ก็แตก
เอา
โดนหนีไปแล้ว
มันเอาพีจีพี่ไปหมดเลย
โอ้ยเจ็บ เจ็บเจ็บเจ็บบนป้อมปืนเจ็บ
มันอยากเล่นด้วยหรือไงวะน่ะ
เออ ไอ้เหี้ย
บนนี้เจ็บบนนี้เจ็บ
ก็มันเกือบตาย ก็มันเจ็บ โดนหนีออกไปแล้วอะ โดนเต็มเต็ม ผมไม่ตาย
ก๊อฟน้องก๊อฟเดี๋ยวพี่ฮิวให้น้องก๊อฟ
ใครวะลง
น้องก๊อฟอย่ายืนวงอย่ายืนวงไปเลย
วิ่งอยู่วิ่งอยู่
เหี้ยไม่มี
ด้านบนด้านบน
เฮ้ย ไม่โดนได้ไงวะ
โดนโดนโดน โดนโดน
ข้างบนเพียบเลย
ระเบิดลงแล้วระวัง บอกตัวเอง
ไม่โดนเลยว่าเฮ้ย
เอ้ยกระสุนหมดแล้วไอเด็กเหี้ย
ฝั่งตรงข้ามฝั่งตรงข้าม
ไม่มีกระสุนใช้แล้วอ่ะ เอออยู่ดีก็มืดอะไรวะ What?
เอ้ย เอ้ยเฮ้ยมันโดด เฮ้ยกระสุนกระสุนมาแล้ว
บอลตัวข้างหน้ามาก่อน
โดนเจ็บเจ็บสองเจ็บสอง เจ๊เจ็บสอง
เออตายห่า อยู่ไหนวะ
เอา
ไปอยู่ข้างบนอยู่ข้างบนข้างบน
โดนดีเช่นเลย
ยังไม่โดน
เฮ้ยโดนตัวข้างล่างยิง
เอ้ยมันจะตายแล้ว
มึงจะเล่นอาร์พีจีกับกูเหรอ
เจ็บเจ็บไปเจ็บ
นี่แน่ <laughs> เฮ้ยโดนข้างบนยิง
เฮ้ยข้างบนข้างบนมีข้างบนมี
กระสุนหมดกระสุนหมดกระสุนหมด อ่าเรียบร้อย
เออ ตาย
ไอ้ตัวเดิมเลยนี่หว่าไอ้เหี้ยพี่จีน
เว้ยเอ้ ย ทุลักทุเล
ยิง
โคตรมันเลย
เอ้า เอ็ม วีพีเอ้ายิงสิบเอ็ดตัวได้ไงวะ
ยิงไม่โดน
I don't wanna love you when I'm faded. You're the picture perfect, you're my mind painted. And I don't wanna lose what we've got tonight. Baby, 'cause you